สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในสัปดาห์นี้เหมือนเดิมค่ะ เรายังอยู่ที่ประเทศจีนอยู่ค่ะ
ค่ะ
เราอยู่ในช่วงของซีรีส์ Focus Abroad ตะลุยประเทศจีนกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองซื่อเจียจวงค่ะ เป็นเมืองหลวงของมณฑลเหอเป่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของ
ค่ะ
Hebei Medical University ค่ะ
อือฮึ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ใจกลางเมืองค่ะ จะเห็นได้ว่าด้านหลังจะเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่
เป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่มากนะคะคือเมืองเนี้ยเวลาพูดขึ้นไปเด็กไม่คุ้นชื่ออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขนาดมณฑลนี้เหอเป่ยก็ยังไม่คุ้นชื่อแต่สิ่งที่เราต้องการนำเสนอคือถึงเมืองเล็กๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ดูว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ใน
ใช่
downtown เดี๋ยวจะพาไปเดิน แต่ขอแทรกนิดนึงค่ะ ยังไม่ได้บอกเลยว่าเวลาน้องเดินทางมาที่นี่เนี่ย ก็ถ้าน้องจากเมืองไทยนะคะเดินทางมาสามารถขึ้นเครื่องมาลงที่ ปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮ้ก็ได้ แต่คำว่าปักกิ่งเนี่ยเมืองนี้เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ปักกิ่ง
ใช่ค่ะ ห่างแค่ 280 กิโลเมตรเองค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามาลงปักกิ่งด้วยเครื่องบินเนี่ยค่ะ จะนั่งเครื่องบินต่อมาที่นี่เนี่ยไม่ได้มันไม่มีต้องนั่งรถไฟ
ไม่มีเพราะว่ามันใกล้เกินไป
ต้องนั่งรถไฟประมาณ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าน้องเวลาเดินทางมาครั้งแรกอาจจะกระเป๋าเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เขาอยากจะนั่งเครื่องบินยาวทั้งสายเลยเนี่ย ก็ต้องไปลงที่เซี่ยงไฮ้
ค่ะ แนะนำให้ไปลงเซี่ยงไฮ้ก่อน
ถ้าไปลงเซี่ยงไฮ้ แล้วก็หา domestic airline
มาลงที่สนามบินซื่อเจียจวง
วิ่งต่อ มาที่ มาลงที่นี่ได้ก็บินอีกประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ แต่อย่างน้อยเรียกว่าสามารถขึ้นเครื่องบินได้ตลอดไม่ต้องลากกระเป๋าขึ้นรถไฟเนาะ
ใช่ แต่ถ้าอยากได้อารมณ์แปลกใหม่ ก็ไปลงปักกิ่งแล้วก็นั่งรถไฟอีก2 ชั่วโมงก็ยังได้เหมือนกันค่ะ
แปลกใหม่และเหนื่อย ค่ะ
<laughs>
ก็โอเคค่ะเบื้องต้นตรงนี้
เดี๋ยวเราไปเดินดูในเมืองกันดีกว่านะคะพี่
เราไปเดินดูว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆมา น้องๆมาเรียนเนี่ยจะได้รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันก็ไม่ได้กันดารหรือมันก็ไม่ได้คือไม่รู้จักชื่อเมืองเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ค่ะ พี่จะสังเกตเห็นไหมคะ มันจะมีจักรยานขี่เต็มไปหมด
ค่ะ
แต่ว่าจะไม่ได้ขี่ในถนนใหญ่นะคะ
โอ้
เขาจะมีเลนพิเศษสำหรับจักรยานโดยเฉพาะ
ใช่ อ่า
ซึ่งจะปลอดภัย ถ้าเกิดน้องๆอยากออกกำลังกาย
อ่าฮะ
สามารถปั่นจักรยานได
ปั่นเข้าไป้
ใช่
อ๋อเขามีเลนพิเศษเฉพาะจักรยานโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
อย่างนี้ก็ต้องมีทั้งเมืองเลยเนาะ
ก็ต้องเป็นทั้งเมืองค่ะ
โอ้โหนี่มันจักรยานจอดอยู่เยอะมากเลยนะ
ดูเป็นจักรยานทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็นั่นเรื่องจักรยานแล้วคุณอุ๋ยเห็นสภาพอากาศไหม
สภาพอากาศก็วันนี้จะรู้สึกเหมือนคล้ายๆหมอกลงเยอะป่ะคะพี่
มันขมุกขมัวนิดนึงเนาะ อ๋อคือจริงๆเนี่ยสอบถาม กับคนที่อยู่ที่นี่แล้วเราก็ลงมาปุ๊บเราก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะทำไมมัน
ค่ะ เอ อ
ก็ยังไม่ได้หนาวมากขนาดนั้นทำไมมันดูมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยคือเมืองนี้จริงๆก็ เมืองใหญ่ๆเมืองในประเทศจีนส่วนมากก็เป็นเมืองที่มีเรื่องของอุตสาหกรรมธุรกิจอะไรบ้างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องควันเรื่องของมลพิษเนี่ยมันมีบ้างอยู่แล้วแต่ไอ้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้อากาศมันเป็นแบบนี้อากาศเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นเหมือนมีหมอกลงตลอดเนี่ยมันเป็นเรื่องของสภาพอากาศ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คือถ้าวันไหนมีแดดปุ๊บมันจะใสเลยนะ
อ๋อ
ถึงเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ว่า pollution อย่างเดียว
ไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้ตลอดอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของมลพิษอย่างเดียวมลพิษเนี่ยมีไหมมีก็มีเรื่องปกติ
มันก็ต้องมีบ้างเหมือนกรุงเทพเราอะไรอย่างนี้
เมืองใหญ่ทุกเมืองแต่เรียกว่าอันนี้เนี่ยมันดูเหมือนมลพิษอย่างเดียวแต่มันไม่ใช่มันเป็นเรื่องอากาศเพราะว่า บางวันเป็นอย่างนี้ปุ๊บพอพรุ่งนี้ปุ๊บมันใสเลยก็มีไง
ค่ะ
ถ้าวันไหนที่มันมีแสงแดดปุ๊บคือเรียกว่ามันขึ้นอยู่กับแสงแดดมากกว่าวันไหนมีแสงแดดปุ๊บมันก็คือใสเลย
อ
แล้วก็อีกืวันหนึ่งก็สามารถกลับมาเป็นอย่างนี้ได้เลย
ม อ๋อเสริมนิดนึงเพราะว่าเมืองเนี้ยค่ะติดอันดับ1ใน15ของจีนที่เป็นเศรษฐกิจหลักอะไรนะเหมือนแบบเมืองเศรษฐกิจหลักของประเทศจีนนะคะ
เพราะฉะนั้น อ่า อ่าอ่าฮะ
มันก็อาจจะมีแบบว่า pollution บ้างเล็กน้อย
มีมลพิษบ้างแต่ก็อย่างเมืองที่มันทำธุรกิจอุตสาหกรรมมันนะมันก็ต้องมีบ้าง
แต่ก็บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดนะคะอากาศ
ใช่เพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าเขาคนที่เข้ามาเขาก็แปลกใจเหมือนกันแล้วก็มันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดในช่วงถ้าซัมเมอร์ก็จะแทบไม่เป็นเลย
ใช่ ซัมเมอร์ก็ใสสว่าง
พอดีเราดันมาในช่วงที่
ฤดูใบไม้อะไรสักอย่าง
เรียกว่าปลายของฤดูใบไม้ร่วง
อ่า
กำลังจะเข้าหนาวพอจะเข้าหนาวก็อากาศเริ่มเย็น
อ่า ถ้าอากาศหนาวก็ไม่เป็นแบบนี้ละค่ะพี่หนูว่า
พอเริ่มเย็นปุ๊บ ใช่ใช่มีแสงแดดปุ๊บก็เคลียร์ ค่ะงั้นเดี๋ยวเดินไปดูเขาบอกถนนเส้นนี้ทั้งถนน
เป็น shopping street
ที่เรียกว่ามี ทุกยี่ห้อเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เหมือนเมืองอื่นทั้งนั้นที่เมืองเราไม่คุ้นชื่อเลยเรียกยังไม่ค่อยถูกเนี่ยแต่มันก็มีอะไรทุกอย่างเหมือนกับที่เมืองใหญ่ๆเขามี
อาจจะเห็นว่าเป็นแบบเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
ด้านนั้นมีกุชชี่นะคะขอบอก
น่ะใช่นะนี่ไงใหญ่แบบโอ้โหมโหฬารมากเนาะโอเคเดี๋ยวเดินตะลุยไปทั้งถนนนี้เลยดีกว่า คือตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น ถนนหลักของการจับจ่ายซื้อของของเด็ก ถ้าพวกแบรนด์เนมสุดๆเนี่ยก็จะต้องมาที่เมื่อกี้ที่ชื่ออะไรนะฟิวเจอร์มอลล์ใช่ไหมคะ
ฟิวเจอร์มอลค่ะ
แต่ว่าไอ้ร้านกระจุกกระจิก
แต่อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันเป็นที่ตั้งของ East Campus
คือตรงนี้มันเป็น downtown ของเมืองซึ่งเรียกว่าเดินจาก
เมือง
campus East Campus มา 5 นาที
East Campus ไม่ไกลมาก
คือเรียกว่ามหาลัยนี้มันอยู่ในเมือง
ใช่ค่ะแต่สำหรับ West Campus เนี่ยก็ต้องนั่งถ้าเกิดอยากจะช้อปปิ้งแบรนด์เนมหรือว่าร้านค้ายี่ห้อต่างๆก็ต้องวิ่งมาตรงนี้
ค่ะ เขาต้องวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหม อ่า
แต่ก็ไม่ลำบากสำหรับน้องๆที่อยากจะจับจ่ายใช้สอยของใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ซึ่งจะมีห้างแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะพี่
อ่า
อยู่ด้านแบบว่า อยู่แถวแถวมหาลัยก็ไม่ไกลเหมือนกัน
อ่าคือหลักๆอะไรอยู่ตรงนี้แต่บอกว่าจริงๆจำเป็นต้องมาซื้อของทุกอย่างตรงนี้ไหมไม่ใช่
ก็ไม่ใช
เฉพาะข่องอย่างนั้นหน่อยอาจจะมาเดินเล่นเดินช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้แต่ของจับจ่ายใช้สอย
เพราะว่าเดินทางมันก็ประมาณ 30 นาทีเท่านั้นเองจาก
อ่า คือเด็กที่ campus West Campus เนี่ยเขาก็มีที่จับจ่ายซื้อของของเขาอยู่
ค่ะ อยู่บริเวณมหาลัย
อ่าอ่าฮะ
อยู่แล้ว
คือเด็กตรงนี้ก็สะดวกหน่อยนะ
ใช
ก็เรียกว่านะเดินออกมา5
่
นาทีก็ถึงใจกลางเมืองมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการแล้ว
โอ้โหพี่
อ่า
อุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีเขาก็ล้ำหน้านะมีขายหมดเลยนะคะ
เห็นไหม อ่า พวกสาวกไอทั้งหลายแหละ
ใช
แม็ก่เมิร์กเนี่ยเออก็มี shop อยู่ตรงนี้
สบายมาก
อืมที่คนอื่นเวลาคิดว่าที่จีนจะมีแต่ไอเป็ด iPad ก็มี
ของจริงนะคะ
ของจริงก็มี
ของจริงค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีแต่ของปลอม
ก็จะ
ก็คล้ายๆบ้านเราเนาะ
นอกจากจะมีพวกแบบว่า
ข้างหนึ่งเออไฮโซสุดๆอะไรเงี้ยก็จะมีตามซอกตามซอยที่แบบเป็นอะไรที่แบบธรรมดา
อืม
เออด้านหลังก็อาจจะเป็นเรียกว่าอะไรอะชุมชน
ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยถุงเท้าเออ
แล้วก็ขายของแบกกะดิน
ปนๆกันไป
เออ ไม่มีเวลาถามนะคงแบบถูกมากอะเออแบกกะดินนะถ้าแบบ
ใช่
ที่นี่นะ
ค่ะหลังจากที่เราไปเดินในเมืองเหอเป่ยมาแล้วนะคะ
ในเมืองมาแล้วอืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Hebei Medical University ค่ะ หรือว่ามหาวิทยาลัยการแพทย์เหอเป่ยนะคะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่เมืองซื่อเจียจวงค่ะคุณ
ค่ะ
อยู่ที่มณฑลเหอเป่ย
อือหือ
นะคะ เป็นมหาลัยที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1894
ก็ 100 กว่าปีแล้วเนาะ
เก่าแก่มากค่ะ เป็นมหาลัยที่มีความเก่าแก่นะคะ
เออ
แล้วก็มีชื่อเสียงของประเทศจีนค่ะ มีชื่อเสียงทั้งในด้านการแพทย์แผนปัจจุบัน เภสัชศาสตร์ แล้วก็การแพทย์แผนจีน
ค่ะอือหือ
นะคะ มีโรงพยาบาลให้น้องๆฝึกงานถึง 80 แห่งค่ะ แล้วก็เป็นมหาลัยที่อยู่ย่านใจกลางเมืองใกล้ร้านค้าธนาคารแล้วก็โรงพยาบาลด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อฮะค่ะก็มหาวิทยาลัยเหอมหาลัยการแพทย์เหอเป่ยนะคะเป็นมหาวิทยาลัยขนาดไม่ได้ใหญ่มากค่ะมีนักศึกษาทั้งหมดประมาณ20,000คน
ค่ะ
จาก20,000คนเนี่ยมีนักศึกษาต่างชาติอยู่ประมาณ400คน
ค่ะ
ใน400คนเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเปิดสอนหลักสูตร การแพทย์แผนจีนหรือ traditional Chinese medicine ด้วยเนี่ยก็จะมีเด็กต่างชาติส่วนหนึ่งแต่หลักสูตรแพทย์แผนจีนเขาสอนเป็นภาษาจีนนะแต่ก็มีเด็กต่างชาติที่พูดง่ายๆต้องมาเรียนภาษาจีนก่อนแล้วก็มาเรียนอยู่ด้วยเนี่ยมีอยู่10กว่าคน
ค่ะ อืม
นะคะใน
ค่ะ
400 คนเนี่ยจะมี 10 กว่าคนที่เรียนตรงนั้น เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะเรียนอยู่ใน
หลักสูตร MBBS
MBBS หรือหลักสูตรแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ
ใช่ค่ะ
ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาชาติต่างๆ นักศึกษาไทยปัจจุบันยังไม่มีจะมีมาปีนี้ปีแรก 2011 เนี่ยเป็นปีแรกที่มีนักศึกษาไทยเดินทางมาศึกษาด้านการแพทย์แผนปัจจุบันที่นี่นะคะ ซึ่งมีจำนวนเนี่ยประมาณ 30 คนนะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆ มหาวิทยาลัยนี้เขาก่อตั้งมายาวนานแล้วนะคะ ก็รับนักศึกษาต่างชาติมาตั้งแต่ปี 1994 แล้วค่ะ แต่หลักสูตรการแพทย์แผนปัจจุบันที่เขาเปิดรับนักศึกษาต่างชาติเป็นแล้วก็สอนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเพิ่งเปิดมาตอนปี 2004 ค่ะ ก็ประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว ก็เลยมีนักศึกษาอยู่ประมาณ
ค่ะ
400 คน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะก็มีเด็กไทยมาเรียนประมาณ
ค่ะ
30 กว่าคนเป็นปีแรกแต่ว่าวันนี้เราจะมาบุกมหาลัยก่อนน้องๆค่ะ
30 ใช่ ปีแรก มาบุกกันเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องๆยังไม่เปิดเทอมนะวันที่เราถ่ายทำนะคะก็เลยยังไม่มีใครพามาเดินเราจะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซอกแซกเอง
ใช่เราจะพาเก็บภาพของมหาลัยไปให้น้องๆดูค่ะ
ค่ะ ค่ะตามไปดูกันเลยค่ะ
ที่มหาลัย ค่ะ นี่เป็นด้านหน้าของตึกที่
ค่ะ
จะไปดูห้องแลบกัน
ตึกที่เป็นห้องแลบทั้งหลายแหล่
ใช่ โอ้
ตอนนี้เราก็อยู่ในตึกที่
ขึ้นมา ใช่
ก็สอนพวกแลบทั้งหลายแหล่
เราก็จะ
คือตึกพวกหมอ
กำลังจะไปดูแลบ
ใช่
อีกแลบหนึ่ง
ก็มาดูแลบสักอันหนึ่งอันนี้ รู้สึกจะเป็นในส่วนของ histology กับ embryology ซึ่งมันเป็น
กับ ที่เกี่ยวกับการกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
embryology คือจริงๆมันก็เป็น
embryology
แลบหนึ่งคือตึกนี้ทั้งหมดก็จะเป็นแลบกระจายกระจายอยู่
ค่ะ ค่ะ
อย่างห้องนี้เป็นเรื่องนี้ซึ่งเด็กประมาณปี2
ค่ะ ปีสองใช่
ก็จะเรียนในส่วนนี้ซึ่งถ้ามองไปในห้องเนี่ย
ก็จะเห็นเด็กอันนี้เป็นคลาสของเด็กต่างชาติ
ก็ ดูเรื่องเซลล์อ่ะ
นะคะแล้วก็จะมีพวกจะมีเป็นกล้องจุลทรรศน์เป็นตัวหลักที่ใช้ในการเรียน
ใช่ กล้องจุลทรรศน์ ใช่
มีอาจารย์บรรยายอยู่หน้าห้องนะคะ
ใช่บรรยายเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
แล้วก็เนี่ยเด็กก็เรียนอยู่ในห้อง
ส่องกล้องไป
ก็เรียกว่าคนต่ออะไรนะ
คนต่อคน
หนึ่งคนเรียกว่า
เครื่องมือต่อหนึ่งคนหนึ่งเครื่องมือต่อหนึ่งคน
ไม่ได้ต้องแชร์ ก็เรียกว่ากลุ่มเด็กต่างชาติยังไม่ได้เยอะมาก
ใช่
อันนี้อยู่ประมาณปี2
ก็ให้เห็นคร่าวๆกันไปก่อนอันนี้เป็นห้องแลบ
ค่ะ อันนี้เป็นห้องประมาณการนะให้พอเห็นไอเดียว่าห้องที่เขาเรียนคือบางทีมันต้องเรียนเป็นเรื่องวิชาการที่เป็นห้องเลคเชอร์อยู่แล้ว
เนาะ ใช่อันนี้มันก็ต้องเป็นแลบด้วย
แต่ก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของแลบใช่เดี๋ยวอาจจะไปดูห้องแลบอีกสักห้องหนึ่งให้พอเห็นภาพเนาะ
อีกห้องหนึ่ง โอเคค่ะ
ก็มีเรียนกันอยู่เปล่าไม่รู้อะ
โอเคค่ะ ตรงนี้เราอยู่หน้า Key Laboratory นะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพิเศษนิดนึง คือ Key Laboratory เนี่ยจะเป็นการจัดตั้งโดยรัฐบาลให้ทุนมาตั้งห้องแลบนี้นะคะ
อืม อืม
ซึ่ง Laboratory เนี่ยจะมีอยู่ทุกมหาลัย แต่ว่า Key Lab เนี่ยมันจะมีน้อยมาก
อืม อืม
นะคะสำหรับ lab นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบประสาท
พวกระบบประสาทระบบสมองแล้วก็เรื่องของชีววิทยาเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดอืมค่ะ
แล้วก็ ระบบเลือด ใช่ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามหาลัยนี้เขาประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายนิ้วมือ
อืม ที่แรกในประเทศจีนอืม
ใช่ สำหรับห้องนี้ก็ใช้สำหรับการเรียนของปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกเดี๋ยวเราเข้าไปดูความทันสมัยกันดีกว่า
อืม ค่ะโอเค มีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะเดินเข้ามาก็มาเอี่ยมเลยเนาะพี่
อืมส่วนนี้เขาเหมือนกับเขา
รัฐบาลเขาให้ทุนมา
ทำค่อนข้างทันสมัย ก็ห้องแรกอันนี้เป็นห้อง
ห้อง
Gene Engineering Room
Gene Engineering Room
ภาษาไทยน่าจะประมาณ วิศวะพันธุกรรมอืมใช่
วิศวะพันธุกรรม ตอนนี้มีเด็กเรียนกำลังทดลองอะไรอยู่ด้วยค่ะทำ research
ใช่ ก็น่าจะเป็น คือเด็กที่ทำงานด้าน research ปริญญาตรีปริญญาโทไม่เกี่ยว
ป ปโท ปตรีเออ
จะเป็นโทกับเอก
เออปโทกับปเอก
เอกใช่
ใช่
ส่วนงานทำวิจัยด้านเนี่ยพันธุกรรม
ก็จะ
อะไรอะโครงสร้างพันธุกรรมวิศวะพันธุกรรมใช่
มันก็จะลึกๆลงไปในแต่ละ
คือมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยจริงๆมัน
จุด
Hebei Medical University ไง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่ไอหลักสูตรแบบเนี้ย
ค่ะ เกี่ยวกับการแพทย์ทางนั้น
ทางด้านการแพทย์ทั้งหลายแหละซึ่ง
ใช่
มันไม่ได้มี MBBS อย่างเดียว ก็คงจะเป็นหลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรพวกเนี้ย
อืม
จริงๆเนี่ยวิทยาเขตนี้เนี่ยเขาเรียกว่าวิทยาเขต East
East
East คือตะวันออก
ค่ะ
มหาวิทยาลัยนี้จริงๆมีสองแห่งใช่
สองแคมปัส
วิทยาเขต West กับวิทยาเขต East
ค่ะเวสเนี่ยจะเป็นสำหรับเด็กปีหนึ่งแล้วก็จะเกี่ยว
ใช่ถ้าเด็ก MBBS เนี่ยปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
จะเรียนฝั่งนู้นหมดเป็นฝั่ง West หมด
ใช่ เกี่ยวกับเลคเชอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จะหลักๆจะเป็นเรื่องของเลคเชอร์หรือเรื่องของภาษาเพิ่มเติมเนี่ยจะไปเป็นอยู่ตรง West คราวนี้ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนระดับถ้าเด็ก MBBS ก็จะประมาณปี2 ขึ้นไป
ปีสองขึ้นไปที่
วิ่งไปวิ่งมาบางวิชาพวกแลบพวกอะไร
ถ้ามีเลคเชอร์ก็อาจจะไปที่
เพราะ ถ้าสังเกตเนี่ยฝั่งตึกนี้ก็จะมีเป็นห้องแลบเป็นห้องอะไรอย่างนี้
ฝั่งนู้น แลบเยอะหน่อย ใช่
ก็จะเป็นเรื่องของการเรียนทางแลบอะไรมากกว่า
สำหรับการเดินทางก็ประมาณ30นาทีระหว่างแคมปัส
ระหว่างสองแคมปัสนี้ใช้เวลา 30นาทีขึ้นรถเมล์ได้อืม
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเช้าๆก็อาจจะมีรถบัสของมหาลัยรับส่ง
ใช่ คือณตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเด็กโตขึ้นมาหน่อย
ใช่
เป็นหลักสูตรทางด้านแลบซะมากกว่าอ่า
วิจัยเยอะ อีกห้องหนึ่งเป็นห้อง
อันนี้เป็น
นิว
Nuclear Acid Research Room
ค่ะ
ก็เป็นสถาบัน เป็นห้องสำหรับงานวิจัยทางด้าน นิวเคลียร์อืม
อืม
เราก็ไม่รู้เนอะเราก็ไม่ได้เรียนทางด้านนี้ <laughs> ก็ประมาณเนี้ยสรุปว่าที่นี่
แต่ดูจากห้องเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยโอเคใหม่มาก
เครื่องไม้เครื่องมือนี่ค่อนข้าง ทันสมัย
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องสมุดต่อ
ใช่ค่ะ อ๋อจักรยานเยอะแยะเลยค่ะพี่
แสดงว่าเด็กนักเรียนที่นี่น่าจะขี่จักรยานเยอะ
ส่วนมาก ใช่
โอ้ยมีแบบแปลกๆด้วยนะจักรยานแบบบ้านเรากับเรียกว่าอะไรจักรยานไฟฟ้าน่ะ
ไฟฟ้า ใช่ค่ะ
อะไรนะไม่มี pollution ไง ค่ะก็ได้เห็นโดยภาพรวมของเมืองไปแล้ว
ซื่อเจจวงค่ะ
ค่ะเรียกยากอ่ะ
<laughs>
ก็เห็นภาพโดยรวมของเมืองไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ดูในเรื่องของห้องแลบบางส่วน่
ใช
ของมหาวิทยาลัยเหอเป่ยแต่คราวนี้อย่างที่บอกว่าตรงนี้เขาเรียกว่า East Campus ซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ
วิทยาเขตสำหรับเด็กที่อยู่ประมาณปี 2 ขึ้นไปก็จะวิ่งเรียนอยู่ระหว่าง2แห่งเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ก็เราอยู่กันที่หน้าห้องสมุดค่ะ
ปีสองขึ้นไปค่ะ ค่ะ
ก็มาผ่านให้ดูนิดนึงว่าที่นี่เป็นวิทยาเขตที่มีห้องสมุดสำหรับนักศึกษาให้เข้ามานั่งอ่านหนังสือเหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไปค่ะแต่ว่าจริงๆเรากำลังจะย้ายไปอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ ขอเสริมนิดนึงสำหรับห้องสมุดอันนี้ก็จะมีหนังสือของ
ค่ะ
เด็กต่างชาติด้วยเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะจะเป็น
อ๋อโอเคค่ะอ่าฮะ
section ของเขาอะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่
West Campus
West Campus นะคะเป็นวิทยาเขตสำหรับน้องปีหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะเข้ามาเรียนนะคะก็จะต้องไปเริ่มต้นที่วิทยาเขตนั้น
ค่ะเด็ก MBBS ทั้งหมดเนี่ยต้องไปเริ่มตรงวิทยาเขตนั้นก่อนใช่ไหมในส่วนปีแรก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็ Facility อะไรทุกอย่างก็คง
ครบ
มีครบอยู่เหมือนมหาวิทยาลัยทั่วไปพอดีเขาแยกเป็น East กับ West ซึ่งที่เรามาเริ่ม West ก่อนเพราะว่าเราไปเที่ยวในเมืองนะคะแต่วิทยาเขต West เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถเดินทางจากตรงวิทยาเขตนี้เนี่ยไปใช้เวลาประมาณ30 นาที
30 นาทีโดยรถบัสค่ะ
ใช่ คือตรงนี้เนี่ยวิทยาเขตตรงนี้ที่เรามาถ่ายเพราะว่ามันอยู่ในเมืองเลย
ใช่ค่ะ
เนาะก็เรียกว่าแต่ก่อนจะไปวิทยาเขตนั้นก่อนที่จะถึงแวะไปดูโรงพยาบาลนิดนึงก่อน
ใช่ค่ะ
ดีไหม
โรงพยาบาลที่เอาไว้สำหรับให้เด็กต่างชาตินะคะฝึกงานในหลักสูตร MBBS ค่ะ
ค่ะจริงๆมหาวิทยาลัยเขาบอกว่ามีโรงพยาบาลให้ฝึกงานเยอะมากนะ
ค่ะใช
เป็น10
่
แต่คราวนี้จริงๆแล้วเด็กต่างชาติที่ไปฝึกงานจริงๆจะมีหลักๆอยู่แค่ 2-3 แห่งเท่านั้นเองแต่เราอาจจะไปดูสักที่เดียวเนาะ
สองโรงพยาบาลใช่ ค่ะ
พอให้เป็นเห็นภาพเห็นไอเดียนิดหน่อย
เป็นคร่าวๆ ใช่ค่ะ
ก็เราอาจจะแวะวิ่งไปดูโรงพยาบาลก่อนจากตรงนี้แล้วก็ก่อนที่เราจะไปตะลุยต่อที่
ที่ West Campus ค่ะ
West Campus นะคะเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ด้านหน้าโรงพยาบาลแพทย์แผนจีนประจำมณฑลเหอเป่ย
ค่ะก็เป็นตึก OPD นะคะตึกคนไข้นอกที่จะพามาดูนิดนึงเพราะว่าที่เหอเป่ยเนี่ยค่ะเขาโรงพยาบาล อายุ100 กว่าปีแล้วอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเขามีหลักสูตรแพทย์แผนจีนที่เปิดสอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็คำว่าเปิดสอนเนี่ยเขาสามารถรับเด็กต่างชาติได้แต่ว่าหลักสูตรสอนเป็นภาษาจีนนะคะนั่นคือน้องเขาโดยทั่วไปต้องมาเรียนภาษาจีนก่อน1ปีถูกไหมคะ
1ปีใช่ค่ะ
พอเรียนภาษาจีน1ปีแล้วเรียนต่อหลักสูตรอันนี้อีก5 ปีก็รวมเป็น6ปีค่ะ
5 ปี 6 ปีค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในคำว่าแพทย์แผนจีนเนี่ยเขามีทำอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ มีน้องๆเหมือนคอยเป็นลูกมืออยู่ด้วยเป็นนักเรียนแพทย์แผนจีน
ใช่ อ่า
ค่ะ
ก็เรียกว่าแพทย์ส่วนหนึ่ง
แล้วก็มีอาจารย์หมอเหมือนกำลังคอยดู
ดู คอยดูให้
เนี่ยนะคะในห้องก็จะเป็นเตียงคนไข้ประมาณ2-3เตียงมีคุณหมอเข้ามารักษานะคะแล้วก็มีน้องๆ
อ่า แล้วก็มีเด็ก น้องๆที่เรียนหลักสูตรนี้
เหมือนมาฝึกงานแล้วก็คอยสังเก
ปี สี่ปีห้าใช่ไหม
ตการณ์ใช่
ที่เรียกว่ามาเดินอยู่ตรงนี้แล้วล่ะอยู่เข้าโรงพยาบาลแล้ว
ใช่ค่ะ สอบถามอาการทั่วไป
อ่า
แล้วก็ เหมือนจับเส้นจับจุดอะไรสักอย่างเพื่อจะฝังเข็ม
มีแบบสั่งลดความอ้วนไหม
เดี๋ยวต้องถามดีไหมพี่
<laughs>
<laughs> หนูขอฝังรถลอยตีนกาว คือแพทย์แผนจีนมันเป็นแพทย์แบบแพทย์ทางเลือกอะค่ะสำหรับ
อ่าบ้านเราใช่ไหม
คนที่ไม่อยากจะรักษาเป็นแพทย์
อ่า
แผนปัจจุบันหรือว่าไม่อยากกินยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าฮะอืม
มันก็จะเป็นใช้การแบบรักษาตรงจุดฝังเข็มอะไรอย่างนี้
อ่า
น่าสนใจนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูต่ออีกห้องหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มาถึงหน้าห้องคนนี้เป็นอาจารย์หมอ
ที่เขา
ค่ะ
เป็นเรียกว่าอะไรนะคนนี้เป็นหัวหน้าภาค
ค่ะ
ของเรื่องนวดคือนวด
หลังจากที่เราไปดูฝังเข็มมาแล้ว
ใช่ ฝังเข็มในประวัติ5,000กว่าปีนะเป็นอะไรนะ
โอ้โห
ภูมิปัญญาของโอ้คนจีนจริงๆใช่
ชาวจีน ตอนนี้เราก็มาดูอีกแผนกหนึ่งเขาเรียกว่า
อ่า เป็นด้านเป็นเรื่องของการรักษาโรคด้วยการนวด
ใช่ค่ะ
คราวนี้นวดเนี่ย คล้ายๆนวดแผนไทยนะคือแต่คนละแนวอะแต่หมายถึงว่ามันก็จะเป็นภูมิปัญญาของคนตั้งแต่สมัยโบราณที่ว่า
อ่า นวดแก้อาการอะไรอย่างนี้
เขาจะรักษาโรคหรือแก้อาการอะไรเนี่ยเขาใช้วิธีนวดแทนซึ่งจากที่สอบถามเจ้าหน้าที่เขาเหมือนกับว่าถ้าเวลาคนไม่สบายเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
มาคุยกับหมอหมอก็จะเป็นคนบอกเองว่ารักษาฝังเข็ม หรือรักษานวดเนี่ยคือรักษาเหมือนกับว่าทุกอย่างรักษาได้แต่เขาจะเลือกอะไรก็เขาเป็นคนเลือกใช่
ให้เขาเลือกเอาเอง เมื่อกี้มีกดท้องไหมคะ
ใช่โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่เรียกว่า
โด่งดัง
มีความมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร
การรักษากระเพาะอาหาร
โรคทุกโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารใช่
อยากนวดมั่งจังตอนนี้
เออถ้าทางจะสบาย <laughs> นะเดี๋ยววืบเข้าไปดูหน่อย
ห้องนี้มีแต่เด็กๆอะ
อ่า ใช่จริงๆห้องนี้เป็นห้องสำหรับเด็ก
ค่ะ
อ๋อเด็กที่มานวดบางคนก็สงสัยเอ๊ะมาทำไมใช่ไหม
ใช่ทำไมต้องนวด
ก็เฉพาะเด็กที่มีปัญหาเรื่องของกระเพาะไง
อ๋อ
เพราะอย่างที่บอกว่าโรงเรียนนี้เขามีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดังในเรื่องของกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นเด็กพูดง่ายๆว่ามุมมองของเขาเด็กไปฉีดยาเด็กเจ็บ
อ๋อ ใช่ใช่
เขาก็มารักษาด้วยแนวของเขาถูกไหมเพราะถ้าแผนปัจจุบันเด็กเป็นโรคอะไรก็จะต้องฉีดยาต้องอะไรอันนี้เขาจะไม่ใช้ระบบฉีดยาไงเขาก็ใช้นวดอาจจะมีฝังเข็มบ้างแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการนวด
ต้องโดนฉีดยาอะไรอย่างงี้ อื ม
เฉพาะเด็กที่เรียกว่ามีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ย
มองไงเลย
มันก็ดูก็นอนสบายดีเนาะแต่ละคน
เนอะ บางคนหลับไปแล้วอะค่ะ
อืม อืมก็เฉพาะก็ไม่ต้องฉีดยาอย่างที่บอกคือมันก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะ
อื ม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ
ก็พอเห็นภาพโดยรวมนะ
น่าสนใจเหมือนกันนะคะพี่มันก็เป็นเหมือนอีกศาสตร์หนึ่งที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจในแพทย์แผนจีนเยอะขึ้นในปัจจุบันค่ะ
อ๋อค่ะ ใช่ใช่อืมค่ะก็พอเห็นภาพโดยรวมกันไปแล้วนะคะทั้งในส่วนของเรื่องในเมืองทางวิทยาเขตทางฝั่งอีสเรา ก็เห็นไปส่วนหนึ่งซึ่งจะเป็นวิทยาเขตสำหรับน้องที่ปี
East Campus
2 ขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ส่วนแพทย์แผนจีนอันนี้เป็นโรงพยาบาลก็เรียกว่าให้พอเห็นภาพโดยรวมก่อน แล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะพาไปอีกวิทยาเขตหนึ่งคือวิทยาเขตเวสซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นที่ที่น้องเรียกว่าปีแรกต้องไปเรียนตรงนั้นก่อนค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Hebei Medical University และ Alter นะคะที่เอื้อเฟื้อการถ่ายทำในครั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามมาได้ที่ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศ prointered ค่ะที่เบอร์โทร 026580730 นะคะอีเมลที่ info@prointered.com อีก 2 ช่องทางที่เราสามารถติดต่อกันได้นะคะ Facebook ไปที่ facebook.com/prointered หรือ Twitter ที่ @prointered ค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ แต่เรายังไม่ไปไหนค่ะ เราจะไปดู Hebei Medical University อีกแต่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งวิทยาเขตทางด้าน West นะ คะ
West Campus ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าพาไปเดินรอบมหาวิทยาลัยแน่นอน แต่อาจจะเป็นเราแค่ 2 คนเหมือนเดิมนะคะก็ติดตามชมรายการ
ใช่ค่ะ
Focus Abroad ในช่วงตะลุยประเทศจีนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ